ลำดับต่อมานะครับ กลับมาที่แท็บที่เป็น Animation นะครับ อ่า ตัวนี้ สำหรับตัว แท็บที่เป็น Animation หรือการทำภาพเคลื่อนไหวนะครับ ให้กับวัตถุนะครับ ก็จะมีตัว เขาเรียกตัวชุดคำสั่ง pan นะครับ หรือว่าเป็นเป็น ตัวที่จัดเก็บนะครับ ตัว Animation ต่างๆ สมมุติว่าเราใส่ ภาพเคลื่อนไหวให้กับ ชิ้นงานนะครับสมมุติว่าผมใส่ที่ Title นะครับ Title ผมคลิกนะครับ ต้องคลิกก่อนนะครับ ต้องคลิก เราไปคลิกที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ สังเกตไหมครับ พอเราคลิกเสร็จเกิดอะไรขึ้นครับ วัตถุมันถูกเลือกเลย เห็นไหมครับ ผมใช้ที่ selection pane ผมคลิกที่ title เนี่ย title ถูกเลือกละ โอเคนะครับ อันนี้ผมผมไม่ต้องไปคลิกตัวนี้ละ คลิกที่ state หรือว่าคลิกที่ชิ้นงานเราละ เราไปเลือกที่อ่าผมเลือกเป็น fade ง่ายๆแล้วกัน อ่าตัวนี้ ลองกด preview ดูนะครับ อ่าสังเกตได้ว่าตัว อ่าตัววัตถุที่เป็นตัว title ของผมอ่ะมันจะมีตัว animation ขึ้นมานะครับ อ่าลองกด preview ดูครับ เห็นไหมครับ จะมีการ fade ถามว่า animation มีการกำหนด ได้แค่นี้เหรออ่าจริงๆมันสามารถที่จะกำหนดหลากหลายเลยนะครับ อ่าเวอร์ชันใหม่ๆมันจะกำหนด path นี่ตัวนี้ได้ด้วย แต่ว่าผม ผมขออนุญาตไม่สอนแล้วกัน เพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ อ่าโอเค อ่าผมเลือกเลือกเป็นคำสั่งง่ายๆนะครับ อย่างถ้าเป็น fade อ่า fade in นะครับ fade in อ่าเลื่อน เลื่อนขึ้น เช่นเดียวกันครับ มันก็มี Effect Option ขึ้นมา สมมุติว่าตัว default มันอะเลื่อนจาก ล่างขึ้นบนตามลูกศรนะครับ ถ้าผมต้องการซ้ายไปขวาทำไง ไปที่ Effect Option เหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็เลื่อนจากซ้ายไปขวา อ่าตัวนี้ เห็นไหมครับ อ่าตัวนี้นะครับ ในตัว Effect แต่ละ Effect นะครับ เขาจะมี Option นะครับ ให้เลือกแตกต่างกันไป นะครับโหแต่อันนี้ เลื่อนเฉียงก็ได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับรูปแบบ รูปแบบที่เราต้องการใช้งาน เพราะว่าเวลาบางทีเราอัดวิดีโอสื่อการสอนนะครับ บางทีเราเราอาจจะทำเกี่ยวกับหัวข้อแต่ละหัวข้อค่อยๆขึ้นมา แล้วก็บรรยายตามนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไป ใช้เวิร์กช็อปนะครับ จะมีไฟล์ให้นะครับ ไม่ไม่ต้องทำแอนิเมชันผมทำมาให้ละ นะครับ จะได้จะได้ไม่เสียเวลา นะครับ สมมุติผมเลื่อนจากตัวนี้เป็นซ้ายไปขวาเห็นไหมครับอ่า ต่อมาผมจะ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัว text ตัวนี้อ่าตัวนี้ผมก็เลือก เลือกที่วัตถุตัวนี้ผมก็เลือก Fly In เหมือนเดิม แต่เนี้ยผมจะเลื่อนจาก ขวาไปซ้ายแล้วกันนะครับ ขวาไปซ้าย ตึ๊ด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 ผมก็เลือกนี่ทิศทาง เห็นไหมครับ ลอง preview ดูครับ อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ทุกท่านลองลองเปลี่ยนนะครับ อ่า เปลี่ยน movement นะครับ หรือกำหนด animation ให้กับ หน้าที่หนึ่งนะครับ หน้าที่หนึ่งหน้าเดียวก็พอนะครับ เป็นเอฟเฟกต์ต่างๆกันก็ได้นะครับ อันนี้ไม่มีไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะครับ แต่อยากอยากให้ทดลองใช้งานกัน อ่าโอเค ถ้าเราต้องการดูการเคลื่อนไหวนะครับของตัว แอนิเมชันนะครับหรือ หรือวัตถุเคลื่อนไหวที่เรากำหนดนะครับ เราไปที่ Preview Play ง่ายๆเลยครับ อ่า โอเค ซึ่งตัวเอฟเฟกต์พวกนี้มันขึ้นอยู่กับ จำนวนเอฟเฟกต์มากน้อยขึ้นอยู่กับเวอร์ชันของตัว Office นะครับ Office PowerPoint นะครับสำหรับเวอร์ชันใหม่ๆเขาก็จะมี option หรือฟังก์ชันพิเศษอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้เรายังไม่เข้าสู่ Record เลยนะครับ Record วิดีโอ เมนูยังไม่ขึ้นกันใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมสอนเปิดด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไป เอ๊ะทำไมปุ่ม Record เครื่องฉันไม่มี <laughs> นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสอนเปิดด้วย เมื่อเมื่อเรากำหนด แอนิเมชันแล้วอะ สังเกตได้ว่ามันจะมีปุ่มอ่าเหมือนกับเครื่องมือที่เป็น Animation Pane ตัวเนี้ยมัน Active ขึ้นมานะครับ เพราะว่าในตัวสไลด์นั้นนะมีตัว Animation นะครับ ให้ทุกท่านคลิกที่ Animation Pane ตัวนี้ เกิดอะไรขึ้นมาครับ มันจะมีชุดคำสั่ง ที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวนะครับเนี่ยหรือว่าเป็น ตัวที่เป็นไทม์ไลน์นะครับ เป็นแอนิเมชันแต่ละ แต่ละชิ้นที่เราสร้างนะครับ ต้องมีคำถามแน่เลยว่าถ้าต้องการลบ สมมุติว่าตัวอักษรที่เป็นเนี่ย มันตัวเนี้ย ถ้าไม่ต้องการให้มันมีแอนิเมชันทำไงครับ ง่ายๆครับ ไม่ไม่ต้องไปลบที่ชิ้นงานตัวนี้นะครับ ให้ไปคลิกที่ Animation Pane แล้วก็เลือกเลือกตัวนี้แล้วก็ delete ไปเลยครับ เกิดอะไรขึ้นครับ แอนิเมชันที่เรากำหนดไปเมื่อกี้มันก็จะหายไป ง่ายๆครับอ่าตัวนี้ไม่ต้องไปลบชิ้นงานแล้วก็สร้างใหม่นะครับ เราใช้วิธีการใช้ การลบด้วยวิธีนี้นะครับ Animation Pane เราสามารถที่จะย่อขยายช่องหน้าต่างนี้ได้นะครับ โอเคนะครับนะครับเขาก็จะเรียงลำดับ ให้เรานะครับเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม ถามว่า ถ้าเราต้องการเรียงลำดับนะครับ จากสามไปสองได้หรือเปล่า ทำไงครับ เห็นไหมครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงนี้ก็ได้นะครับ สังเกต สังเกตเลขไหมครับ เลขจะเปลี่ยนไป อันนี้ง่ายๆเลยนะครับ การทำ การทำภาพเคลื่อนไหวหรือ วัตถุเคลื่อนไหวที่เป็นแอนิเมชันนะครับ เขาจะเรียงลำดับจากเลขหนึ่งเลขสองเลขสามนะครับอ่าตัวนี้ โอเคนะครับ อันนี้ก็ เป็นการ สร้างแอนิเมชันให้กับ หน้าแรกของเรานะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านนะครับลอง preview ดูครับ แต่ preview ครั้งนี้ผมจะไม่ให้กดตัวนี้นะ ผมจะให้ทุกท่านกดที่ตัว slide show ที่อยู่ด้านล่างนะครับ หรือกด เอฟ ห้า นะครับ เอฟ ห้า ถ้าถ้าไม่ถนัดกดคีย์ลัดแล้วก็ไปคลิกที่ slide show ตัวนี้ อ่าแล้วก็คลิก อ่าเห็นไหมครับ อันนี้เป็นการกำหนดแอนิเมชันโดยที่เราทำการคลิกนะครับ จะใช้ในกรณีที่สมมุติว่าเราทำ Presentation หรือว่าทำเป็นสื่อการสอนที่เป็นหัวข้อ แล้วขึ้นมาทีละหัวข้อ อย่างเช่น เวลาเราจะอธิบายเกี่ยวกับ Objective หรือว่าเป็นวัตถุประสงค์ในการเรียนนะครับ สมมติเราทำเป็น สาม สามหัวข้อ เราก็อาจจะ fade ทีละหัวข้อ แล้วก็บรรยาย แล้วก็กดคลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็บรรยายหัวข้อที่สองนะครับ คลิกอีกหนึ่งครั้ง บรรยายหัวข้อที่สามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทำให้อ่าทำให้เกิดเกิดสื่อที่ค่อนข้างที่จะประยุกต์การเคลื่อนไหวกับเสียงนะครับ ให้มันสัมพันธ์กับเนื้อหาได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นการคลิกนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้ วัตถุนะครับ มัน แสดง เองโดยอัตโนมัติทำไงครับ เอาละครับ มีของเล่นอีกละ สมมุติว่า หัวข้อเนี่ยผมต้องการให้ สมมุติว่าเราเปิดสไลด์อะแล้วมันขึ้นสไลด์นี้แล้วอะมันเล่นอัตโนมัติ ทำอย่างไรครับ เรามาคลิกที่นะครับ อ่า with นะ previous ตัวนี้ ผม preview ให้ดูนะปึ๊บกดโชว์ อ่าเห็นไหมครับ มันจะขึ้นเองโดยอัตโนมัติ นะครับ คลิก อ่าผมใช้อ่าตัวนี้ ปึ๊บคลิกคลิกตัวนี้ก่อนนะครับ อ่าคลิกที่ตัวเขาเรียกว่าตัววัตถุที่เราต้องการกำหนดก่อนทุกครั้งนะครับ ถ้าถ้าเราไม่คลิกทำไงครับ <laughs> มัน มันจะกดไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าคำสั่งอ่ะเขาจะงงว่าต้องการให้ใส่ที่ไหนนะครับอ่าตัวนี้ โอเค ต่อมานะครับผมผมจะสอนเทคนิคอีกอันหนึ่งคือ สมมุติว่า ให้หัวข้อหรือวัตถุนะครับ วิ่งต่อต่อกันทีละอย่างเช่น วัตถุที่หนึ่งวิ่งวิ่งเสร็จ วัตถุที่สองวิ่งต่อ วัตถุที่สามวิ่งต่อนะครับ วิธีการง่ายๆคือ อเราไปคลิกที่ วัตถุที่สองนะครับที่เราต้องการให้ให้วิ่งต่อนะครับ ไปคลิกที่แล้วก็เลือกที่ after นะครับ previous ตัวนี้ เกิดอะไรขึ้นครับ อ่า คลิกครบเลยก็ได้นะครับ แล้วก็คลิก แล้วก็เลือกเป็น after สังเกตตัว ตัวไทม์ไลน์ตัวนี้ไหมครับ สังเกตไหมครับ สีเขียวๆอะครับ มันจะวิ่งต่อกัน อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวแรก เกิดอะไรขึ้นครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นแท่งตรงกันเลย อธิบายง่ายคือถ้าเรากำหนดนะครับ อ่า ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สองอ่ะ เป็น with นะครับ เป็น with นะครับ อ่า เป็น with ตัวเนี้ย มันจะเล่นพร้อมกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตทำให้ดูนะครับ อ่า preview เกิดอะไรขึ้นครับ อันที่หนึ่ง อันที่สองมาพร้อมกันเลยนะครับ อ่า สมมติว่าผมต้องการวิ่งต่อกัน ผมก็ไป after เกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะเรียง เรียงแท่งอ่ะ เป็นสล็อตที่หนึ่ง สล็อตที่สอง สล็อตที่สามต่อกันนะครับ อันนี้เอาไว้ในกรณีที่ทำพวก intro page นะครับ เราสมมุติว่าเราต้องการเปิด เปิดสื่อการสอนของเราเนี่ยปุ๊บมา แล้วมันมี intro page เลยครับ เล่นอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องคลิกนะครับ แล้วก็ใช้วิธีนี้ครับ เป็น animation นะครับ อ่า มันย้ายไป สมมุติมาสไลด์ที่สองปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะมี movement ขึ้นมา ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือนะครับ เครื่องมือที่เราใช้หลักๆนะครับ อ่า ผมเชื่อว่าทุกท่านน่า น่าจะ น่าจะใช้งานได้เบื้องต้นนะครับ แต่ว่าเครื่องมือพวกนี้ต้องไปลองผิดลองถูกต่อนะครับ อย่างเช่นตัว แอนิเมชัน บางรายการนะผมก็ไม่เคยเล่นนะครับ ผมก็ใช้วิธีการคลิกเลือกแล้วก็ลอง preview ดู ถ้าเราไม่ถูกใจเราก็เปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าชิ้นงานเราจะเสียนะครับ เราแค่อย่า อย่าไปคลิกแล้วก็ลบที่ชิ้นงานเราแค่นั้นเอง เราไปคลิกที่ตรงตัวแอนิเมชันที่เราไม่ต้องการแล้วก็ delete นะครับ ในช่องนี้ซะนะครับ ในช่อง animation pane ซะ โอเคนะครับ อันนี้เราได้เราได้สองสไลด์ละ ทีนี้ผมอยากให้ทุกท่านสร้างนะครับ หน้าหนึ่งนะครับ ที่เป็นหน้าวัตถุประสงค์นะครับ ผมขออนุญาตย้ายสไลด์สไลด์ที่สามขึ้นมานะ เป็นสไลด์ที่สองเป็นแล้วก็ตั้งชื่อเป็นวัตถุประสงค์ง่ายๆแล้วกันนะครับ ทีนี้ผมอยากให้ทุกท่านลองสร้างนะครับ หน้าที่เป็นวัตถุประสงค์ สมมุติว่าเราเราจะทำสื่อการสอนแล้วกันนะครับสมมุติว่าอันเนี้ยผมไม่ต้องการผมลบไปละทีนี้สมมุติว่าวัตถุประสงค์ของผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายฟอนต์นิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีฟอนต์มันเล็กไปนะครับวัตถุประสงค์นะครับ ผมเอาเป็นภาษาไทยเลยปึ๊บแล้วผมก็ ผมขออนุญาตทำเป็น อ่าเป็น bullet ง่ายๆแล้วกันนะวัตถุประสงค์ อ่าผมทำง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ขยายสักนิดนึงนะครับให้ตัวอักษรมันใหญ่ขึ้น หัวแล้วผมก็ขยาย มันจะดูเล็กไปนะครับ ผมใช้ใช้คำว่าจุดประสงค์ดีกว่าเนาะ จุดประสงค์การเรียนรู้แล้วกัน ถ้าถ้าใครไม่ถนัดก็ Ctrl C Ctrl V นะครับ สังเกตได้ว่าตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นครับ ตัว selection pane ตัวนี้มันจะมี เขาเรียกว่ามีวัตถุเพิ่มขึ้นมานะครับสมมุตินะครับอันนี้ผมเป็น text เป็น ผมไปเปลี่ยนชื่อนะครับเดี๋ยวผมจะงง อ่าโอเค ทำทำเป็นบล็อกบล็อกตัวอักษรนะครับเพราะว่าผมต้องการให้แต่ละข้อค่อยๆขึ้นมา ต่อมานะครับให้ทุกท่านนะครับกำหนด กำหนดแต่ละข้อพวกนี้ เป็นแอนิเมชันนะครับเป็นแอนิเมชัน ที่แสดง ตอนที่เราคลิกนะครับตอนที่เราคลิก วิธีการใส่ทำอย่างไรครับ ไปที่ แท็บไหนครับ Animation นะครับ ไปที่แท็บ Animation เราจะใส่ข้อที่หนึ่งก่อนแล้วก็คลิกที่ข้อที่หนึ่งนะครับสมมุติว่าผมต้องการ เอาแบบคลาสสิกคลาสสิกผมก็จะ fade ธรรมดานะครับอ่า fade ธรรมดาแล้วกัน อ่าใส่ทีละข้อนะครับ มันจะเรียงลำดับให้ ถ้าวัตถุต้องการให้ขึ้นพร้อมกันเราก็เลือก เลือกมันซะสมมุติว่าสองชิ้นขึ้นพร้อมกันแล้วก็เลือกสองชิ้นนะครับแต่ทีเนี้ยจุดประสงค์ของเราอะ ขึ้นทีละข้อนะครับขึ้นทีละข้อ ตัวนี้ไม่ต้องไปเลือก start นะครับเป็น นะครับ เป็น with หรือเป็น after อะไรไม่ต้องนะครับเราเป็นเลือก on click นะครับหน้านี้ อ่าเนี่ยครับ พอเรา preview ดูแล้วก็สมมติว่าเวลาเราสอนแล้วจุดประสงค์การเรียนรู้ในคอร์สนี้นะครับ ก็จะมีข้อที่หนึ่งนะครับ จะเป็นเรื่องของการเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆนะครับ ข้อที่สองเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับพื้นที่การทำงานนะครับ ข้อที่สามจะเป็นในเรื่องของการที่เราทำการใส่รูปภาพนะครับ ข้อที่สี่เป็นการในการ export ไฟล์อะไรพวกนี้มันจะจะขึ้นให้นะครับ เวลาเราอัดวิดีโอนะครับ ในกรณีที่ที่เราสร้างจุดประสงค์อะแล้วเราจัดเรียงยังไงมันก็ไม่เขาเรียกช่องไฟครับ ช่องไฟคือระยะห่างของของสล็อตข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามเนี่ยเราเราจัดยังไงก็ไม่เท่ากันสักทีแบบนี้ครับอ่าแบบนี้อ้าวแบบนี้อ่าสมมุตินะครับ มันก็มีมีชุดคำสั่งอยู่ชุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นอะไรนะครับ ก็คือเป็นการจัดเรียงวัตถุนะครับ ให้ได้ระยะช่องไฟที่มันเท่าๆกันนะครับ วิธีการนะครับวิธีการง่ายๆ คือเราต้องคลิกวัตถุที่เราต้องการจัดเรียงก่อนนะครับผมคลิกเลยนะครับ ผมไปใช้ตัวนี้ดีกว่า ดูชีวิตง่ายขึ้นนะครับกด Ctrl นะครับ กด Ctrl ค้างนะครับ Ctrl ถ้าเราไม่กด Ctrl ค้างเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะเลือกแค่ชิ้นเดียวใช่ไหมครับ ถ้าเรากดไอ้ ซี ที อาร์ วาย ครับอ่าอยู่มุมเลยอ่าผมเลือกผมเลือกสามชิ้นพร้อมกันละนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผม demo ให้ดูก่อนครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านดูก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าหาเครื่องมือตัวนี้ไม่เจอนะครับอ่าอยู่ในชุดคำสั่งของ Arrange ตัวนี้นะครับ จะมีชุดคำสั่งที่อยู่ตรง position object ครับ ตัวนี้จะเป็นชุดคำสั่งของ align นะครับ align ตัวนี้อ่าตัวนี้โอเคปึ๊บอ่ามันอยู่ที่ main menu ที่ชื่อว่า home ก่อนนะครับ home ก่อนนะครับอ่าเป็น align ตัวนี้ ถ้าเราต้องการให้อ่าทั้งหมดอะชิดซ้าย แล้วก็คลิกตัวแรกครับ align left อ่ามันก็จะผมเอางี้ดีกว่า ผมขยับนิดนึง ให้มันเละเลยอ่าอ่าอ่าเอียงแบบนี้แล้วกัน โอเค แล้วผมเลือก Control นะครับครับผมไปคลิกอ่าถ้าสมมุติเราแช่อยู่ที่อ่าแท็บที่เป็น Animation อ่ะ มันหาไม่เจออยู่แล้วนะครับ ไปที่ Home นะครับอ่าตัวนี้แล้วก็เลือก Arrange ตัวนี้ แล้วเลือก Align แล้วก็เลือก Left เกิดอะไรขึ้นครับ เขาก็จะจัดก็คือเขาจะเอาอ่าเขาเรียกลายครับลายของวัตถุที่อยู่ซ้ายเป็นหลักนะครับเขาก็จะเอาวัตถุที่ที่อยู่ด้านขวามือมาจัดให้อยู่ชิดซ้ายนะครับอ่าไม่ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดทาบเลยนะครับตัวนี้ ลำดับต่อมานะครับ เราต้องการช่องไฟนะครับเนี่ยช่องไฟที่ที่เป็นช่องว่างพวกนี้ ให้มันเท่าๆกัน นะครับ ไปที่อะไร นะครับ มันจะอยู่ตัวตัวนี้ครับ distribute นะครับ สังเกตได้ว่ามันจะมีเครื่องหมายเห็นไหมครับ มันจะมีเครื่องหมายที่เป็นอ่าเป็นไอคอน นะครับตัวนี้ กดปุ๊บ อ่าของผมดันเท่ากันอ่าเอาใหม่ ให้มันไม่เท่ากันดิ ปึ๊บ อ่าตัวนี้ เดี๋ยวผมเรียงให้ดูใหม่นะครับ ผมจัดซ้ายก่อน ปึ๊บ แล้วผมก็จัดช่องไฟให้มันเท่ากัน อ่าใช้ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า ตัวเครื่องมืออะไรพวกนี้เดี๋ยวผมอธิบายเป็นชุดแล้วกันนะครับ เป็นชุด นะครับ ชุดแรกนะครับจะเป็นในชุดของการจัดเรียงนะครับ อ่าจัดเรียงในลักษณะที่เป็นแนว แนวชิดขอบนะครับ อย่างเช่น align to left นี้ก็คือจัดให้มันอยู่ซ้ายสุด center คืออะไรครับ อยู่ตรงกลางนะครับ สมมุติว่า ข้อมันไม่เท่ากันมันก็จัดจัดกึ่งกลางให้นะครับ สมมุติว่าข้อนี้ยาว ผมขออนุญาตเพิ่ม แบบนี้ดีกว่า ตัวนี้ผมแถมให้นะครับ ช่องมันดันเท่ากันเดี๋ยวก่อนนะครับ อ่าตัวนี้ ถ้า มันห่างมันเท่ากันไหมครับ <laughs> โอเคนะอันนี้ก็ ถ้าเป็น center เนี่ยครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเป็น center คือเขาจะจัดใช้ในกรณีที่สมมติทำ intro แล้วต้องการจัดเรียงวัตถุให้มันอยู่ center ครับ เราใช้ตัวตัว center ตัวนี้ได้ ตัวนี้ อันนี้ก็ชิดขวาครับ ไม่ไม่ต้องแปลเลย เห็นไหมครับ อาจจะหมดเวลาแล้วนะครับ อันนี้ชิดซ้ายนะครับ อ่าโอเค แล้วทีนี้ก็คือเมื่อกี้ผมใช้คือเป็นการจัด ตัว ที่เป็นแนวช่องไฟนะครับ ที่เป็นแต่ละข้อ อันนี้ก็เป็นเป็นชุดคำสั่งที่ในการจัดนะครับ ต่อมานะครับ ให้ทุกท่านกด preview นะครับ เห็นไหมครับ พอเราคลิกหนึ่งครั้ง สไลด์เปลี่ยนละ คลิกอีกหนึ่งครั้ง ข้อที่หนึ่งขึ้นมาใช่ไหมครับ คลิกอีกหนึ่งครั้ง อ่านะครับ